สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพ วันนี้ข่าวดีของคนพิการก็มีเงินบำนาญได้ กระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จับมือกับกอช.ก็คือกองทุนการออมแห่งชาติ และ 7 สมาคมคนพิการหนุนการออมมีเงินใช้หลังเกษียณ คนพิการก็มีเงินบำนาญได้พม.จับมือกอช.และ 7 สมาคมคนพิการหนุนการออมมีเงินใช้หลังเกษียณ อีกหนึ่งหลักประกันความมั่นคงด้านการเงินของคนพิการ ซึ่งล่าสุดกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์หรือว่าพม.ได้ร่วมลงนาม MOU กับองค์กรคนพิการ ทั้ง 7 สมาคมและกองทุนการออมแห่งชาติ หรือว่ากอช.ส่งเสริมให้คนพิการและครอบครัวมีความรู้ด้านการออม มีการวางแผนการออมและเริ่มลงมือออมกับกอช.เพื่อความมั่นคงในวัยเกษียณของคนพิการ รองรับสังคมสูงวัยอย่างมีคุณภาพต่อไป ซึ่งเป็นความร่วมมือกับองค์กรคนพิการแต่ละประเภท ของความพิการในการเผยแพร่ข้อมูลประชาสัมพันธ์ ให้ความรู้แก่เครือข่ายสมาชิกภายในจังหวัด และก็ภูมิภาคในการกำกับดูแลของแต่ละสมาคม รวมถึงในชุมชนให้เข้าถึงสิทธิประโยชน์ในการเป็นสมาชิกกอช.สำหรับการออมเพื่อการเกษียณหรือหลังเกษียณอายุก็คือ 60 ปีขึ้นไป ควบคู่ไปกับการฝึกทักษะอาชีพและรับจ้างการทำงานจากผู้ประกอบการ เพื่อให้คนพิการมีรายได้เพิ่มเติม นอกจากที่ท่านได้เบี้ยความพิการอย่างเดียวนะครับ เงื่อนไข ผู้สมัครที่จะเป็นสมาชิกของกองทุนการออมแห่งชาติหรือว่ากอช.เนี่ย จะต้องมีอายุ อยู่ระหว่าง 15 ปีไม่เกิน 60 ปีนะครับ การส่งเงินออมก็เริ่มตั้งแต่ 50 บาทนะ ไปจนถึง 13,200 บาทต่อปีครับไม่เกินนี้ เมื่อท่านออมเสร็จปั๊บเนี่ยรัฐ จะสมทบเงินเพิ่ม ซึ่งเพิ่มตามช่วงอายุนะครับภายในวันที่ 15 ของเดือนถัดไปเนี่ย รัฐจะออมเพิ่มให้ท่าน เขาแบ่งเป็นเกณฑ์แบบนี้ครับอายุของคนที่ออมนะ ถ้าอายุ 15 ถึง 30 ปีเนี่ย รัฐสมทบให้ 50% ของเงินออม ก็สะสมสูงสุดไม่เกิน 600 บาทต่อปี ถ้าเป็นช่วงอายุที่ 2 ก็คือ มากกว่า 30 แต่ไม่เกิน 50 ปี เมื่อท่านออมรัฐสมทบให้ 80% ของเงินที่ท่านออมนะครับ ซึ่งสะสมสูงสุดไม่เกิน 960 บาทต่อปี และช่วงอายุที่ 3 ก็คือ มากกว่า 50 แต่ ไม่เกิน 60 ปี เมื่อท่านออมเงินรัฐสมทบให้ 100% นะ แต่ว่าเงินออมที่รัฐสมทบให้เนี่ยสะสมสูงสุดไม่เกิน 1,200 บาทต่อปี ใครที่อยู่ช่วงอายุ 5 ถึง 60 ปีเนี่ยแหละครับ ช่วงที่ 3 สมมติท่านออม 1,200 บาท ต่อปี เหมือนกับ ท่านได้กำไร 100% คือรัฐจะสมทบให้ท่านนะครับ 1,200 บาทเหมือนกัน ก็คือ 100% แต่ไม่เกิน 1,200 บาท ถูกไหม เพราะฉะนั้น หากใครสนใจนะครับ รวมถึงคนพิการที่กำลังพูดถึงนะ ท่านสามารถสมัคร และส่งเงินออมได้ที่ LINE กอช. นะครับ ก็คือ @nsf.th นะครับ ที่ขึ้นให้หน้าจอตรงนี้นะ หรือจะเป็นแอปของกอช.ก็ได้ หรือปัจจุบันเนี่ยเขามีหน่วยรับสมัครใกล้บ้าน เช่นที่ว่าการอำเภอ สำนักงานคลังจังหวัด สถาบันการเงินชุมชน ตัวแทนกอช.ซึ่งปกติก็ หลายหมู่บ้านก็มีนะครับ รวมถึงธนาคารออมสิน ธนาคารกรุงไทย ธนาคารอิสลามแห่งประเทศไทย ธกส. ธอส.ไปรษณีย์ไทยเป็นต้น นี่เป็นข่าวดีนะครับ ความมั่นคงของคนพิการหลังท่านเกษียณอายุ 60 ปีขึ้นไปเนี่ยนะ ท่านจะได้รับเงินสมทบที่ท่านส่งมานะ นี่เป็นเงื่อนไขสำคัญ และหากท่านได้สนใจนะครับ เข้าไปศึกษาข้อมูลรับรองว่าเป็นการออมที่น่าลงทุนเป็นอย่างยิ่ง นี่เป็นข่าวสารที่แจ้งให้ทุกท่านทราบในวันนี้ หวังว่าท่านจะบอกต่อกันไปนะ โดยเฉพาะคนพิการนะครับ ขอบคุณที่ทุกท่านกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ สวัสดีครับ